สวัสดีครับผมอาร์ทปืนลม เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียว Forza ผมก็มีอายุครบ 1 ปีไปเป็นที่เรียบร้อย ก็มีคุณผู้ชม request กันเข้ามาเหลือเกินว่าพี่อาร์ตครับถ่ายคลิปหน่อย แต่งอะไรไปบ้างใช้งบเท่าไหร่ โอ้โห ผมไปรวบรวมราคามาสะดุ้งฮะราคาค่ารถกับของแต่งเนี่ยแทบจะซื้อ X-ADV 750 ได้เลยพระเจ้าช่วย Forza 300 แต่งยังไงให้ซื้อ X-ADV ได้วะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ไปดูกัน แป๊บนะครับก่อนที่เราจะไปแต่งมอไซค์ผมมีแอปดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมจะต้องเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพออย่างแน่นอน แล้วยิ่งถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แป๊บแป๊บเมมเต็มใช่ไหมครับ มันจะดีกว่าไหมฮะที่มันมีแอปที่ช่วยให้เราจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมหาศาลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะพันกว่าจิก พันกว่าจิกคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ พระเจ้าช่วยมันเก็บรูปได้กี่หมื่นรูปวะนะ แอปนั้นก็คือ TeraBox สำหรับคนที่ใช้ Android ก็เข้าไปเลยฮะ Play Store ค้นหา TeraBox อันนี้ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วอ้าวแอปดีมากให้ไปเลย 5 ดาว แอปแจ่มจริงครับ อันนี้ผมลองใช้มาพักใหญ่ๆแล้ว ถ้าถามว่ามันดียังไงนี่ครับ ข้อแรกอย่างที่ผมบอกไป พื้นที่จัดเก็บข้อมูลฟรี 1024 จิกสำรองรูปภาพโดยอัตโนมัติ สมมติเราถ่ายรูปแชะแชะแชะมันจะอัปโหลดให้เราไว้บนคลาวด์ในทันที แชร์ไฟล์ได้ง่าย อยากส่งอะไรให้เพื่อนแค่กดแบ่งปัน แล้วก็ก๊อปลิงก์ส่งให้เพื่อนไปดาวน์โหลด อัลบั้มอัจฉริยะมันจะแบ่งหมวดหมู่ให้เรานะครับ เป็นรูปภาพผู้คนหมาสถานที่ท่องเที่ยวอาหารละเอียดมาก เวลาเราจะหารูปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาไหลดูสะดวกสบาย การป้องกันความเป็นส่วนตัวสามารถตั้งรหัสพินได้เผื่อว่าใครจะแอบมาขโมยข้อมูลแอบใช้มือถือเราเนี่ยไฟล์จะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยแน่นอน พูดถึงก็ลองเข้าแอปกันเลยดีกว่านะฮะ TeraBox แน่เข้ามาก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นไฟล์ทุกอย่างมันจะถูกอัปโหลดเก็บไว้ใน TeraBox ให้เราทันทีนี่ครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอนะครับหรือแม้แต่ไฟล์เอกสารก็ถูกอัปโหลดเก็บไว้ให้เราในนี้ แล้วที่สำคัญเราสามารถดูรูปภาพได้แบบออนไลน์เลย ไม่ต้องดาวน์โหลดมาลงเครื่องให้เสียเวลานะจะดูรูปนั้นรูปนี้หรือแม้แต่วิดีโอนะครับลองไปดู นี่ อัปโหลดไปเสร็จผมนึกว่ามันจะเสียคุณภาพนี่ความคมชัดอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง นะ โอ้โหอะไรมันจะแหลมขนาดนี้ครับแล้วถ้าหากว่าเราอยากส่งรูปภาพให้เพื่อนก็กดแชร์ก็กดแบ่งปันลิงก์ส่งให้เพื่อนได้ในทันทีโอ้สะดวกสบายครับแล้วที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือแอปนี้ไม่มีโฆษณาครับไม่มีโฆษณาเด้งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาให้เราหงุดหงิดกวนใจใดๆทั้งสิ้นใช้ได้แบบ อิสรภาพ ไม่มีโฆษณาฟังอย่างนี้แล้วอยากใช้แล้วใช่ไหมฮะผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับมีทั้ง iOS Android ใช้บนคอมก็ได้ว้าวอย่างนี้มันต้องโหลดแล้วฮะ โอเคขอฝากไว้แค่นี้ไปทำมอไซค์ต่อเจอกันครับ หลังจากที่ลงคลิปนั้นไปเนี่ยที่ผมได้ไป เพิ่มเติมมานั่นก็คือส่วนของโช้ค นะครับเป็น YSS แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว สปอตไลท์ ด้านหน้านะฮะซึ่งนี่แหละอันนี้มันจะโยงมาถึงปัญหาที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นก็คือสปอตไลท์เนี่ย มันติดอยู่กับเจ้าตัว crash bar แล้ว crash bar ของผมเนี่ยมันอยู่ในแนวที่มันชี้ขึ้นแบบนี้นะครับทำให้แยงตาคนที่ขับรถสวนมาอย่างแน่นอนมันเลยทำให้ตั้งแต่ที่ผมติดมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เปิดมันเลยนะครับอันนี้ผมปรับให้มันก้มลงสุดแล้วนะมีอีกวิธีนึงนั่นก็คือการที่จะม้วนมันลงมาแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วถ้าว่าไหนๆผมจะแต่งรถแล้วเนี่ยผมก็เลยสั่งของมาอีกเพียบเลยแน่ <laughs> ตอนแรกผมตั้งใจไว้แค่จะเปลี่ยน crash bar นะครับแล้วก็ไปส่องดูของแต่งเฮ้ยของแต่งใหม่ๆมาเต็มเลยว่ะก็เลยลองสั่งมานะครับ <laughs> อันนี้อะไรรู้สึกจะเป็นเหล็กนะเอ้า <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลย อันนี้เป็น อุปกรณ์ที่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมอไซค์นะฮะ ช้อนเงินช้อนทองครับเพราะว่าห้องครัวบ้านผมเนี่ยมันเป็นธีมสีดำทองนะครับอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรเนี่ยผมก็เลยหยิบ ผมก็เลยจะหาพวกสีทองอะไรแบบนี้มาใช้ นะครับผ่านไปผ่านไป ไม่ได้เกี่ยวเลย นี่มันก็คือ ขาติดสปอตไลท์นะครับอันนี้เพราะว่าผมจะเปลี่ยน crash bar อันเก่าเนี่ยกี่มิลไม่รู้นะครับแต่ว่า crash bar อันใหม่เนี่ยเป็นอันใหญ่ผมก็เลยสั่งขาจับ crash bar ตัวใหม่มานะครับที่มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ดูแข็งแรงแน่นหนากว่าเดิมนะครับกล่องต่อไป โอ้นี่ครับอันนี้มันจะเขียนว่าขาจับมือถือยึดรูหูกระจกจะเอาใส่กับขาจับสวิตช์ไฟนะครับที่เอาไว้ใช้เปิดปิดสปอตไลท์เพราะว่าอันที่ได้มาตอนไปติดตั้งเนี่ยผมรู้สึกมันไม่สวยนะครับเหมือนเป็นงาน DIY เหมือนทางร้านเขาทำเองอะแต่อันนี้ น่าจะ ดีกว่ากล่องต่อไป อ๋อเป็นประกับ crash bar ที่เขาเขียนสรรพคุณบอกไว้นะป้องกันการเกิดสะเก็ดไฟเวลารถล้มรถแฉลบนะฮะเพราะว่า crash bar รอบคันเนี่ยมันเป็นเหล็กใช่ไหมเราก็เอาประกับพลาสติกใส่เข้าไปเพื่อเวลาว่าถ้ารถล้มเนี่ยเวลารถมันถลายไปเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดสะเก็ดไฟเผื่อถ้าว่าน้ำมันอะไรเนี่ยเกิดรั่วออกมาถ้ามันโดนสะเก็ดไฟก็นั่นเลยฮะชิบหายกล่องต่อไปครับ ที่จับแก้วแบบปรับได้นะครับคือจริงๆผมมีที่ใส่แก้วน้ำอยู่แล้วแต่ว่ามันรู้สึกเป็นขนาดเล็กนะฮะ เวลาผมอยากเอาแก้วเยติของผมใส่อันใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันใส่ไม่ได้นะมันใส่ได้ถึงแค่เนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากหาอันที่มันใหญ่กว่าเดิมและอันนี้มันเขียนว่ามันปรับได้ มีตัวหมุนอยู่ด้านล่างใช่ไหม ต้องคลายมันออกก่อนแล้วก็เลื่อนออกแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกมัน โอ้โห ใส่ได้พอดีเดะครับ ขาจับโทรศัพท์มือถือของ Moto Wolf นะครับ จากที่ผมดูมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าขาจับตัวนี้มันดูพรีเมียมแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานที่สุดละ ถ้าจะใช้งานก็เอาโทรศัพท์มาเสียบแล้วก็หมุนให้มันล็อก แค่นี้ก็ไม่น่าหลุดไปไหนได้แล้วครับ ยาวๆไป โอ้กล่องใหญ่เลยอันนี้ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ อันเก่าเดิมๆที่มากับรถมอไซค์ Honda ใช้ไปอ่ะ แล้วมันจะลื่นนะครับ เวลาเราจับแบบเนี้ย เหมือนมันไม่มีจุดสัมผัสอะไรเหนียวๆให้มือเรายึดอยู่กับแฮนด์ได้เลย นั่นทำให้เราต้องบีบครับ บีบแล้วก็บิด มันทำให้ผมปวดมือปวดข้อนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นยางเหนียวๆแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องกำมันแน่นนะฮะ เราแค่เอามือแตะแล้วก็บิดข้อลง แค่นี้มันก็บิดรถได้แล้วนะครับ ผมก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาโดมิโน texture มันน่าจะเหนียวมือดี Made in Italy อิตาเลียนโน <laughs> อะไรอีก อะไรอีก นี่ครับ การ์ดบังชุดสายไฟอลูมิเนียม อันเนี้ยแหละ ที่ผมอยากได้ ตอนนั้นที่ผมซื้อมอไซค์มาใหม่ๆอ่ะ มันยังไม่มีตัวนี้นะ อันนี้ผมเพิ่งไปส่องของแต่งเพิ่มแล้วมัน เอ้ย มันมีอะไรเพิ่มจากเมื่อก่อนเยอะเลย นี่ครับ การ์ดบังสายไฟของ GTR นะครับ คือตอนที่มันไม่มีการ์ดตัวนี้เนี่ย มันก็จะโล้นๆโล่งๆเลยฮะ ผมรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็ดูไม่แข็งแรงนะ แต่อันนี้เป็นการ์ดเหล็ก เอาใส่เข้าไป โอ้ สีดำด้วย อย่างเท่ครับ นี่แหละฮะ นี่ก็คือตัวบาร์อเนกประสงค์ที่ผมว่านะครับ สำหรับเจ้าตัว Forza นะฮะ ที่ผมไปส่องดูมันจะมีหลักๆอยู่2อย่าง เจ้าตัวบาร์แบบยาวที่ยึดหูกระจกทั้งสองข้างเลยกับเจ้าตัวบาร์เล็กๆแบบนี้ที่เอาติดไว้กับตัวตรงกลางแฮนด์ด้านหน้าฮะ ผมรู้สึกแบบนี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน เพราะว่าผมจะเอาติดแค่ว่าเอาติดโทรศัพท์เฉยๆเนี่ยซึ่งใช้กับเจ้าตัวขาติด Moto Wolf ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปด้วยกันปึ๊บนี่แล้วก็อันสุดท้ายนี่เลย เบรกมือที่สามารถล็อกตัวเบรกล้อหลังได้นะครับ คือเมื่อก่อนผมขับเวฟ120 ใช่ไหมจอดที่ไหนก็ได้ แต่ว่าพอเป็นรถใหญ่ forza น้ำหนัก 170-180 กิโลแล้วเนี่ย เวลาจอดพื้นที่เอียงนะครับ รถมันไหลครับกำเบรกมือมาแล้วก็กดล็อก มันจะทำให้รถเราไม่ไหล ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ของแต่งคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลืมพระเอกของงานไปได้ยังไงเดี๋ยวนี่ถ่ายอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมไปติดตั้งให้ดูเลยแล้วกันครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมดูจากสภาพรถแล้วเนี่ย ผมว่าผมล้างรถก่อนดีกว่านะ โอเคครับ ล้างรถเรียบร้อย ผมว่าจะเริ่มติดตั้งอะไรที่มัน ง่ายที่สุดก่อน เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันครับ ขาจับโทรศัพท์ เท่าที่ดูนี่ก็ต้องเอาอันนี้ออกก่อน ตรงกลางแบบนี้ อุ้ยเท่ว่ะ มันดูลงตัวมาก ว้าวว้าวว้าว จึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อไปทำอะไรต่อ เอาเป็นปลอกแฮนด์แล้วกันครับ แล้วเราก็จะต้องดึงปลอกอันเก่าออกก่อน วิธีที่ผมไปดูมานะครับใน YouTube นะเขาบอกว่าต้องใช้ไขควงปากแบนกับ น้ำยาล้างจานสบู่เหลวอะไรก็ได้นะครับ เพื่อ ทำการสวกมัน อึ๊บอ่ะ ให้มันลื่นๆเข้าไป ต้องหมุนเจ้าไขควงเนี่ยให้ได้หนึ่งรอบเพื่อให้กาวกับปลอกแฮนด์เนี่ยมันหลุดออกจากกันนะครับ น่าจะได้ละ เรียบร้อย อุ๊ย อันนี้หลุดง่าย โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอแห้ง เรามาบิดเล่นกันอีกสักทีนะครับ ฝาครอบตรงนี้อ๋ออันนี้ก็ส่วนนี้ นะครับ สวยเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันอมฟ้าอมม่วงอมน้ำเงินไปนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ เรียบร้อยครับ ติดตั้งก้านเบรกที่มันมีที่ล็อกล้อหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้งานก็แค่กำเบรกเข้ามา กดลง เห็นไหมฮะ อันนี้จะยุบลงไป ถ้าเราจะใช้ก็บีบ มันก็จะเด้งกลับขึ้นมานะครับ จะจอดเนินชันตรงไหนอะไรก็สบายแล้วฮะไม่ต้องกลัวรถไหล เรียบร้อยครับโอ้ยกว่าจะเสร็จ ล่อยันมืด โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งทุกอย่างเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะรวบรวมให้ดูว่าแต่งอะไรไปบ้าง และใช้งบประมาณไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโอ้ยพอรู้จำนวนเงินแล้วอยากร้องไห้ <laughs> Forza 300 ราคา 171,500 บาท สติ๊กเกอร์รอบคันสั่งมาจากกรุงเทพราคา 2,890 บาท ใส่เองไม่เป็นก็เลยเอาไปให้ที่ร้าน wrap ให้เสียไปอีก 1,500 ก้านเบรก 1,950 บาท บาร์จับกลาง 950 บาท ขาจับมือถือ 400 บาท เฟรมครอบสวิตช์กุญแจ 690 บาท ปลอกแฮนด์ 480 บาท ตุ้มปลายแฮนด์ 790 บาท กันรอยหน้าปัดเรือนไม้กันรอยไฟหน้า กันรอยไฟท้าย รวมกัน 1,500 ชิวหน้า 1,000 บาท ฝากระปุกดิสเบรก 850 บาท ตะขอเกี่ยวแขวนของพับได้ 780 บาท crash bar กันชน คอกเหล็ก หรือว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ 1,900 บาท ประกับ crash bar ทั้งอันเก่าอันใหม่อันที่ไม่ได้ใช้รวมๆกันประมาณ 1,800 สปอตไลท์ปรับสีปรับเอฟเฟกต์ได้ 1,900 ขาจับสปอตไลท์ 500 ขาจับเปิดปิดสวิตช์ไฟ 550 บาท ขาจับแก้วน้ำปรับขนาดได้ 350 ตัวรัดสายดิสเบรก 350 การ์ดปั๊มเดิม 800 พื้นพักเท้าอลูมิเนียม 3,850 บาท สติ๊กเกอร์เรซินกันรอยคอนโซลกลาง 1,000 บาท ฝาถังน้ำมัน 400 บาท rack ท้าย 3,800 บาท กล่องปี๊บ 50 ลิตร 6,990 บาท พนักพิงหลังกล่อง 950 บาท กรอบป้ายทะเบียน 400 บาท ตัวช่วยเตะขาตั้ง 500 แผ่นรองขาตั้ง 550 ตัวครอบขาตั้งคู่ 500 บาท การ์ดกันแคร่ง 1,550 ชุดการ์ดบังสายไฟ 950 บาท น็อตน้ำมันเครื่อง 480 บาท การ์ดปั๊มน้ำ 950 แกนกันล้มล้อหน้า 950 บาท กันล้มข้างท่อ 2,250 บาท ยางราคา 5,000 โช้คทั้งหน้าทั้งหลังรวมกัน 20,000 เป๊ะครับ บางคนในล้อหลัง 1,000 บาท ก็จะมีพวกน็อตอะไรต่างๆ ที่สั่งมาติดเองทั้งคันนี่ก็สัก1,000แล้วก็จะมีพวกของที่ผมสั่งมาไม่ได้ใช้หรือว่าถอดออกแล้วนะฮะ อย่างเช่นอันนี้การ์ดแฮนด์650 บาท crash bar อันเก่า 3,500 บาท พักเท้าหลัง 1,090 บาท อันนี้ไม่ใส่เพราะว่าขี้เกียจแกะรถ มันได้ลื้อเยอะมาก ตัวล็อกกันขโมยโช้ค 550 บาท ฝาครอบคอท่อ 850 บาท ไม่ค่อยสวยไม่ใส่ อาจจะมีอีกบางตัวที่ผมลืมไปแล้ว ฉะนั้นตัดยอดแค่นี้ มูลค่าทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท <laughs> ใจจะขาด
เป็นไงครับราคาพระเจ้า อันนี้ขนาดแค่ว่าผมเป็นคนที่แต่งแค่ภายนอกนะ ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องยนต์ข้างในเลย แล้วก็ท่อก็ไม่ได้เปลี่ยนนี่ถ้าผมเปลี่ยนท่อนะ ผมบอกเลย <laughs> ผมกำเงินไปซื้อ XADV มือสองได้เลยนะครับ ในตลาดผมเห็นถูกที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมานี่ก็คือ 260,000 270,000
ไม่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่260,000 270,000ใดๆทั้งสิ้นไปเห็นในกลุ่มล่าสุด 249,000ชิตจริงปะเนี่ย ตาฝาดปะเนี่ยจาก400,000กว่านะเหลือ200,000กว่า โอ้โห forza กูสั่น forza กูสั่น
นะ แต่ก็ยังว่าครับถ้าผมซื้อ XADV มาผมก็จะต้องแต่งอีก ฉะนั้นมันไม่จบแค่ 200,000 ปลายๆแน่นอนนะ มันจะต้องต่อยอดไปยิ่งกว่าเจ้าตัว Forza นี่อีกฮะ โอเค เป็นไงบ้างครับ หลังจากนี้ผมก็คงจะไม่แต่งอะไรแล้วล่ะนะ ผมคิดว่ามันสุดในอย่างที่ผมต้องการแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม คิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้บ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you again next time เจอกันครับ